สวัสดีทุกคน เนี่ยเพื่อนเราเองชื่อเกดส่วนเราอ่ะชื่ออันอัน แกว่าเพื่อนเรามันไม่ค่อยเต็มปะ เราสองคนชอบชวนกันกินนู่นกินนี่เป็นประจำ แล้วเวลากินก็จะคุยกันเรื่องต่างๆ วันเนี้ยมันเป็นประเด็นเรื่องความอ้วน
แล้วกูก็ทำหน้าแปลกๆกูไม่สนใจกูแต่กูพริกหยวกมันไม่เผ็ดไม่ใช่หรอกปกติแล้วอะ
แต่มันแบบเหม็นนะ
แม่งเลย
มึงเคยโดนตีตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่ค่อย กูไม่ดื้อกูหิวอย่างเดียว ค่อยบ่นเลย
หมดแล้ว
ขอให้กูอะหยุดกินอะไร
จริงเหรอ
เป็นเด็กอะกูกินกินกินตอนที่เกิดมาใช่ป่ะน้ำหนักกูมันน้อย2,000 กว่า ตอนนั้นกูอัพน้ำหนักตัวเองตลอดเลยกินจนอ้วกกินจนอ้วกกินจนอ้วกเงี้ยแบบมันไม่ยอมหยุดกินสักทีอะ ก็บ่น ให้กูหยุดกินสักที
มึงแต่มันมีเด็กแบบนี้นะมึง reflex เด็กอันแรกเลยมันคือการ sucking การดูดใช่ไหม
อืม
แล้วมันดูดดูดดูดแบบพอมีอะไรเข้าปากก็ดูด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 เงี้ยมึงแล้วบางทีมันงอแงอะพอเอานมให้มันก็ดูดเอานมให้มันก็ดูดมันไม่รู้จักอิ่มอะมึงจนท้องมันตึงจะแตกแล้วอะ
อืม โอ้
บัวลอยก็เพื่อนยาก
ไม่จ้ะถ้าเร็วเกินไป
บัวลอย
จะอยู่ที่ไหน กูอ้วนก็เรื่องของกูปะ เป็นญาติกูจะด่าก็ไม่ได้
ใช่ พอคนทักใช่ปะกูอยากจะตอบกลับแบบเจ็บแสบเจ็บแสบในสมองแต่สมองกูคิดไม่ทันกูทำได้แค่ กูไม่ค่อยทำหน้าอย่างเงี้ยมึง
<laughs> กูอะก็จะบอกว่าอ้วนไงก็อ้วนไง กูรู้ว่ามึงอีก